Healthy and Lively สุขภาพที่ดีเริ่มต้นจากอาหารที่ดี มีคำพูดที่ว่าตัวตนของเราสะท้อนออกมาจากสิ่งที่เรากิน คุณอยากให้ตัวคุณเป็นแบบไหน ก็ให้ทานอาหารแบบนั้น เพราะอาหารทุกอย่างที่เราทานเข้าไป จะสะท้อนออกมาเป็นสุขภาพของเราเอง มันถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่คุณต้องกลับมารักตัวเอง ให้อาหารที่ดีสะท้อนตัวตนที่ดีของคุณออกมา ให้คุณเป็นคนที่สุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอก เริ่มทานอาหารที่ดีไปกับเรา หนึ่ง เริ่มต้นสุขภาพดีในแต่ละมื้อของวัน ด้วยการคัดสรรเมนูอาหารและวัตถุดิบที่ดีมีประโยชน์ อุดมไปด้วยสารอาหารครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ข้าว ผัก และผลไม้ ต้องคัดเลือกจากแหล่งอาหารที่มีมาตรฐาน ไร้สารเคมี เติบโตตามธรรมชาติ ปราศจากสารเร่ง และสารปนเปื้อน ยิ่งภาวะเร่งรีบในปัจจุบัน ทำให้อาหารถูกปรุงแต่งด้วยสารเคมีต่างๆ เมื่อคุณรับประทานเข้าไป ร่างกายจึงเป็นแหล่งรวมของสารเคมีที่ก่อให้เกิดโรค ค่อยๆสะสมในร่างกาย ซึ่งทำให้คุณอายุสั้นลงโดยที่คุณไม่รู้ตัว เริ่มต้นดูแลตัวคุณเองก่อนที่จะสาย ควรรับประทานอาหารให้เป็นยา ไม่ใช่ให้โทษ ด้วยอาหารปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ สร้างสุขภาวะ และสมดุลให้กับร่างกาย สอง อาหารคือตัวเรา เพราะร่างกายของคุณเจริญเติบโตได้ก็เพราะอาหาร เราต้องรับประทานอาหารในทุกๆวัน เพื่อบำรุงร่างกายให้มีสุขภาพที่ดี ปราศจากการเจ็บป่วย แถมอาหารยังเป็นตัวบ่งบอกถึงสุขภาพภายในร่างกาย สู่ภายนอกของตัวคุณด้วย คงไม่แปลกเมื่อคุณรับประทานอาหารที่ดี จะส่งผลให้คุณมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยเช่นกัน เพราะอาหารคือโภชนาการที่ใช้ดำรงชีวิตให้อยู่อย่างเป็นสุข หากรับประทานอาหารไม่ถูกต้อง เพียงพอก็จะทำให้เกิดปัญหาทางโภชนาการได้ สาม เมื่อคุณอายุมากขึ้น หลายคนก็คาดหวังจะมีสุขภาพที่ดีอยู่กับครอบครัวและลูกหลานไปนานๆ แต่ว่าสุขภาพที่ดีนั้นหาซื้อไม่ได้ ต้องอยู่ที่การดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัย ไม่ตามใจปาก แต่ต้องสร้างนิสัยการรับประทานให้กับตัวเอง รับประทานอย่างเหมาะสมและครบถ้วนด้วยสารอาหาร เพราะอาหารที่ดีจะมีส่วนช่วยในการบำรุงรักษาเซลล์ต่างๆ ในร่างกายให้แก่ช้า อายุยืนอยู่ร่วมกับคนที่คุณรักได้อย่างมีความสุข สี่ เคล็ดลับสุขภาพดี เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยอาหารที่มีประโยชน์ มีสารอาหารที่ครบ ห้า หมู่ ที่สำคัญต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย เพราะการออกกำลังกายจะช่วยเผาผลาญไขมัน เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ จากอาหารที่คุณรับประทานเข้าไป เพื่อนำไปใช้กับอวัยวะต่างๆของร่างกาย สิ่งที่ขาดไม่ได้ คือควรเลือกการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับอาหารที่รับประทาน เพื่อให้เกิดประโยชน์ และมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อร่างกาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ สุขภาพดีๆ ชีวิตดีๆ Healthy and Lively.